ลุงว่าลุงรู้แล้ว ว่าห้องลับที่เก็บไข่มังกรคือห้องไหน
เฮ้ย
ตอนนี้ลุงหาวิธีแยกตัวออกมาได้แล้ว
นี่ครับ Speak up Speak up ครับแล้วตอนนี้ลุงอยู่ไหนแล้วครับ
เมื่อกี้ไอ้เสียมันบอกว่าห้ามขึ้นไปชั้นสองเด็ดขาดเพราะมันเป็นพื้นที่ส่วนตัว ลุงว่านะ ไอ้ไข่มังกรน่ะต้องถูกเก็บไว้ข้างบนแน่ๆเลย
งั้น ผมขอรบกวนหน่อยนะครับลุงช่วยตามหาห้องที่ดูน่าสงสัยที่สุด ผมคิดว่าห้องนั้นแหละน่าเป็นห้องที่เก็บไข่มังกรเอาไว้
ได้
นะครับ
เอาแล้วน้องแจ็คตอนนี้ลุงขึ้นมาถึงชั้นสองแล้ว โอเคเดี๋ยวลุงจะสำรวจดูนะว่าไอ้ห้องลับของไอ้เสี่ยมันคือห้องไหน ลุงลองเปิดดูทุกห้องเลยไม่เห็นมีอะไรเลยน้องแจ็ค
หรือว่าที่บ้านเสี่ยบุญยืนเขาจะมีห้องลับหรือว่าห้องนิรภัยหรือเปล่าครับ
ลุงไม่แน่ใจอ่ะ แป๊บน้องแจ็คแป๊บ ลุงว่าลุงรู้แล้ว ว่าห้องลับที่เก็บไข่มังกรคือห้องไหน
งั้น ลุงช่วยถ่ายรูปทางเดินมาทั้งหมดแล้วก็ให้พวกผมดูด้วยนะครับ
ได้เดี๋ยวลุงจัดการให้
เสียขานี่แค่บริเวณรอบนอกแค่นั้นนะคะทำไมมันดูอลังการขนาดนี้ล่ะคะโอ้โหขอกระซิบหน่อยได้ไหมคะว่าใช้งบไปกี่หลักคะเนี่ย
ก็ น่าจะประมาณ9หลักครับ
9 หลักหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้100 ล้านเลยล่ะคะ
ว่าแต่สามีคุณเนี่ยเข้าห้องน้ำนานเหมือนกัน
อ๋อล่ะคะคือว่า100 ล้านนี่มันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะอ๋อมาพอดีเลยอ้ายมานี่มานี่นี่ไปไหนมาแล้วเนี่ย
อ้าวโอ้เสียขอโทษทีครับโอ้บ้านเสียนี่หลังใหญ่จริงๆเลยนะครับ กว่าจะออกจากห้องน้ำได้หลงออกไม่ถูกครับผม
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอ้โห
ครับผม
ก็
อ๋อ
ต้องขอโทษเสียแทนสามีด้วยนะคะเนี่ยเรื่องหลงเนี่ยนะยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับเผิน
เอองั้นเราไปดูที่อื่นกันต่อนะคะ
พอละแกรบกวนเสียเขา
ฮะ ทำไมอ่ะ
เชื่อฉันเถอะนะ นี่ไม่ต้องเข้าไปแล้วฉันรู้แล้วว่าห้องลับมีจริงเว้ย เสียครับ
ครับ
บ้านเสียนี่โออาใหญ่โตสมฐานะจริงๆเลยนะครับ
อ๋อจริงเหรอครับ
แต่ผมมาคิดไปคิดมานะครับการที่จะไปสร้างอะไรให้ใหญ่โตเท่าเสียเนี่ยงบมันจะบานไม่เอาดีกว่าครับ
ผมไม่เอาแล้วเหรอครับ
โอ้ย
ครับผม
เห็นด้วยกับสามีค่ะโอ้ยมันไกลเกินตัวเราสองคนไปอะค่ะเอางี้แล้วกันค่ะถ้าวันหนึ่งวันใดนะคะอีฉันเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาแล้วนะคะอีฉันขอมาดูอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
จ้ะ
โอ้ยยินดีมากๆเลยครับมาเมื่อไหร่ก็ได้เลยครับตามสบาย
โอ้ ยลาละค่ะ
ลาละครับ
ไปเลย
เรียบร้อยครับเสี่ย